Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ชาก้าโพสต์ IG โชว์ซ้อมกับลูกบอลที่ดูไบกานิชาก้ากองกลางของอาร์เซนอลโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพตัวเองกลับมาซ้อมกับลูกบอลได้เป็นที่เรียบร้อยหลังเจ็บยาว มิดฟิลด์วัย 29 ปี ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับซนฮึงมิน ตัวรุกของสเปอร์ในเกมลอนดอนดาร์บี้ที่ทีมเอาชนะไปได้ 3-1 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยตอนแรกคาดกันว่าจะต้องพักนาน 3 เดือน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางปืนใหญ่ อัปเดตความคืบหน้าของชาก้า ว่ากานิตมีพัฒนาการที่ดีในช่วงเริ่มต้นของการฟื้นตัว จากอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าเมื่อวันที่ 26 กันยายน เป้าหมายปัจจุบันคือกานิตกลับมาซ้อมเต็มตัวในช่วงต้นปี ล่าสุดทางชาก้าดูเหมือนว่าจะพัฒนาไปได้ดีกว่านั้น โดยเจ้าตัวโพสต์อินสตาแกรมในขณะที่ซ้อมโดยมีการเตะลูกบอลได้แล้วทำงานหนักที่ดูไบรู้สึกฟิตมากขึ้นในทุกวัน ข้อความของชาก้าได้รูปการซ้อม มาติโอเกนดูซี่ ผมอยากจะวางแผนให้ตัวเอง และจะย้ายมาร่วมทีมในระยะยาว มาติโอเกนดูซี่ มิดฟิลด์ตัวยืมจากอาร์เซนอลยอมรับว่าเขาต้องการจะอยู่ค้าแข่งกับต้นสังกัดชั่วคราว อย่างโอลิมปิกมาร์เซยต่อไปในระยะยาว มิดฟิลด์วัย 21 ปี ถูกปืนใหญ่ทางต้นสังกัดปล่อยยืมตัวให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว และเพิ่งย้ายมาอยู่กับมาร์เซยด้วยสัญญายืมตัวอีกครั้ง พร้อมออปชั่นซื้อขาดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวยังมีสัญญาอยู่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมไปจนถึงปี 2023 อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามถึงอนาคตของเขาในซีซั่นหน้า เจ้าตัวก็ตอบอย่างชัดเจนว่า ตอนนี้ผมอยู่ในสถานะยืมตัว และยังมีสัญญากับอาร์เซนอลแต่แน่นอนว่าผมโฟกัสแค่สิ่งที่ต้องทำกับมาร์เซย เกนดูซี่กล่าว ใช่แล้วว่าที่นี่คือสโมสรที่ผมอยากจะวางแผนให้ตัวเองสำหรับอนาคต และอยากจะย้ายมาร่วมทีมในระยะยาว เรื่องนี้ผมได้คุยกับสโมสรมาก่อนจะเซ็นสัญญาแล้ว และผมก็รู้สึกสบายใจมากที่นี่ นั่นคือเหตุผลที่ผมยังมีความสุขที่มาร์เซย เกนดูซี่ถือเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของมาร์เซยซีซั่นนี้ หลังลงสนาม 13 นัดในลีก และทำไป 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จนได้โอกาสถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดล่าสุด ทัศนคติเยี่ยม แม้เคยน้อยใจที่อดย้าย แต่ไม่งอแงต่อ อาร์เตต้าชมเสียนายสุดมุ่งมั่นในสนามซ้อม และฉลาดเรียนรู้ไว ยกย่องว่ามีพรสวรรค์สูง มิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึงเอลลี่ เมเลนาย ลูกหม้อสโมสร ซึ่งอาวุโสที่สุดในทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลวัย 24 ปี ที่มีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง ในเกมชนะวัตฟอร์ด 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และทำผลงานอย่างยอดเยี่ยม คว้ารางวัล Man of the Match ไปครอบครอง เมื่อผมเห็นเขาในการฝึกซ้อม เมื่อผมเห็นว่าเขาได้เตรียมตัวอย่างไรสำหรับการฝึกซ้อม และเมื่อผมได้ยินคำถามในระหว่างฝึกซ้อมจากเขาที่ถามมานั้น มันสามารถที่จะแสดงให้เห็นถึงระดับความสนใจของเขาที่มีสูงมาก และทุกสิ่งที่คุณพูดออกไปในระหว่างการฝึกซ้อม เขานั้นมีการตอบสนองทำได้ทันที เขาคือเด็กหนุ่มที่ฉลาด ฉลาดจริงๆ ฉลาดมากจริงๆ ตั้งแต่ที่เราตัดสินใจไม่ขาย เพราะมันชัดเจนว่าผมเห็นอะไรจากเขา ผมต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไป เพราะเขานั้นมีประโยชน์ต่อทีม เขาเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อย่างมาก เพราะเขาเก่งและฉลาดในการที่จะปรับตัวเข้ากับตำแหน่งใดก็ได้ในสนาม ผลงานเกมล่าสุดของเขาคือเซอร์ไพรส์มากๆ เป็นไปตามที่อาร์เตต้าบอกเลยว่าเป็นนักเตะฉลาด เพราะเขานั้นปรับเปลี่ยนสไตล์ของตัวเองได้แบบเนียนตา จากเคยที่มีสไตล์ box to box เป็นสไตล์โฮบอลและทำได้ดีมากด้วย ในตอนนี้เหลือแค่ความคงเส้นคงวาที่เขาต้องพิสูจน์ เราพูดคุยกันก่อนที่ผมจะเซ็นสัญญาของผม และเขาบอกว่าผมควรเชื่อมั่นในตัวเขา และเขาก็มีแผนสำหรับผม นั่นเป็นเหตุผลใหญ่ที่ผมอยู่ต่อและตัดสินใจต่อสัญญา ผมคุยกับเอมิล สมิธโร และบูคาโย ซาก้าบ่อยๆ พวกเขาบอกให้ผมอดทน พวกเขาบอกผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงในชั่วค่ำคืน ซึ่งมันไม่ใช่สำหรับเขา มันคงจะไร้เดียงสาสำหรับผมที่จะคิดอย่างนั้น โฟลารินบาโลกันยอมรับว่ามิเกล อาร์เตต้าทำให้เขาต่อสัญญากับสโมสร ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย หรือว่าเตรียมโละเปเป้ อาร์เซนอลเฝ้าติดตามคูลูเซฟสกี้ ปีกวัยรุ่นสวีเดน จาลูก้า ดิมาซิโอ นักข่าวชื่อดังของสื่อสกายสปอร์ต รายงานว่าอาร์เซนอลกำลังติดตามเดยันคูลูเซฟสกี้ ปีกขวาดีกรีทีมชาติสวีเดนวัย 21 ปีของยูเวนตุส และวางเป้าหมายจะคว้าตัวมาร่วมทีมในอนาคตอันใกล้นี้ โดยทางด้านเดยันคูลูเซฟสกี้ที่มีส่วนสูง 186 เซนติเมตร นั้นสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ทั้งปีกขวา ปีกซ้าย กองกลางตัวรุก และกองหน้า อย่างไรก็ตาม ซีซั่นนี้เขามีโอกาสไม่มากเท่าไหร่นัก ภายใต้การคุมทีมของแม็กอเลกีคำรบ2จึงมีโอกาสที่จะพิจารณาเรื่องการย้ายทีม นอกจากนี้จาลูก้า ดิมาซิโอ มีรายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดสำหรับดูซานวลาโฮวิชโดยรายงานเพิ่มเติมว่าแม้อาร์เซนอลจะสามารถบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับฟิออเรนติน่าเป็นที่เรียบร้อย แต่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับตัวนักเตะได้ เกี่ยวกับในเรื่องเงื่อนไขส่วนตัว เนื่องจากเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะไม่พร้อมเจรจาในตอนนี้ไก่เตรียม 60 ล้านปอนด์หวังฉกวลาโฮวิชก่อนปืน สเปอร์เตรียมทุ่มงบ 60 ล้านปอนด์ซื้อตัวดูซานวลาโฮวิชกองหน้าของฟิออเรนติน่ามาร่วมทีมตัดหน้าอาร์เซนอลที่สนใจอยู่เช่นกัน ก่อนหน้านี้มีรายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ว่าทางปืนใหญ่ยื่นข้อเสนอขอซื้อกองหน้าวัย 21 ปี และได้รับการตอบรับจากม่วงมหาการ โดยคาดว่าจำนวนเงินที่เสนอไปน่าจะอยู่ที่ราว 68 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อตกลงกับนักเตะ ซึ่งคาดว่าคงต้องใช้เวลาพอสมควรในการพิจารณาเนื่องจากวลาโฮวิชได้รับความสนใจจากหลายสโมสรดัง และเจ้าตัวเองก็ต้องการพิจารณาทางเลือกที่เข้ามาก่อน รายงานจากลานาซิโอเล่อ้างว่าสเปอร์เป็นอีกทีมที่เตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวมาร่วมทีมเช่นกัน โดยเผยว่าที่ราคา 60 ล้านปอนด์ทางฟิออเรนติน่าเองก็พร้อมรับไว้เช่นกัน ความพยายามของสโมสรดังแห่งอิตาลีในการต่อสัญญากับวลาโฮวิชดูไร้ประโยชน์ เมื่อตัวนักเตะปฏิเสธทุกข้อเสนอ และคาดว่าจะโดนขายออกจากทีมอย่างเร็วในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ อย่างช้าในช่วงซัมเมอร์ วลาโฮวิชทำไป 10 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จากการลงสนาม 13 เกมทุกรายการในซีซั่นนี้ ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม หลังซีซั่นที่แล้วก็กดไป 21 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จาก 40 เกมทุกรายการ หงแดงแย่งปืนขอซื้อหอกอีซัก สโมสรปืนใหญ่มีคู่แข่ง เมื่อลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยง ว่าเตรียมปั้นข้อเสนอเพื่อซื้ออเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าหนุ่มแห่งเรอัลโซซิดาดทีมหัวตารางลาลิก้าสเปนเวลานี้ รายงานจากเอลนาซิโอนาวอ้างว่าการขาดแคลนช้อยแดนหน้าที่แอนฟิลด์ทำให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะไล่ล่าดีกรีทีมชาติสวีเดน ภายในตลาดเดือนมกราคม 2022 สื่อดังอ้างว่าข้อเสนอจากเอนฟิลด์สู่ยอดทีมแห่งซานเซบาสเตียน คือ 40 ล้านยูโร ราว 34 ล้านปอนด์ โดยทางนักเตะก็ต้องอ้อนต้นสังกัดให้ยอมปล่อยตัวอีกทาง เหตุผลที่ต้องรีบเอากองหน้าวัย 22 ปี ก็เพราะต้นศักราชหงแดงต้องปล่อย 2 กองหน้า โมฮัมเหม็ดซาลาห์กับซาดิโอมาเน่ไปเตะแอฟริกันคัพออฟเนชั่น โรเบโต ฟิมิโนเริ่มเจ็บบ่อย ส่วนดิเอโกโจตา ดีวอกโอริกี้ และทาคูมิมินามิโนะขาดความสม่ำเสมอ สัญญาปัจจุบันของหอกซิวิดิสมีถึงมิถุนายน 2026 ภาพรวมผลงานซีซั่นนี้ 13 นัดทุกรายการ ทำ 5 ประตูและ 1 แอสซิสต์ ตรงสเปค สื่อดังเมืองเบียร์เผย ปืนใหญ่ส่องฟอร์มกลางรับไลซิก ที่มีค่าฉีก 40 ล้าน บิล สื่อดังของเยอรมัน รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลยอดทีมแห่งลอนดอนเหนือ ส่งแมวมองเข้ามาดูฟอร์มของไทเลอร์ อดัม กองกลางตัวรับของเอเบไลซิก อย่างต่อเนื่องในซีซั่นนี้ กองกลางทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย 22 ปี มีสัญญากับไลซิกจนถึงปี 2025 แต่ในสัญญาได้ระบุค่าฉีกสัญญาไว้ 40 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนว่าอาร์เซนอลพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญานักเตะหรือไม่ แต่พวกเขาให้ความสนใจนักเตะรายนี้อย่างจริงจัง ซัมเมอร์หน้ามีความเป็นไปได้สูงที่อาร์เซนอลจะเข้าสู่ตลาดนักเตะเพื่อหากองกลางตัวใหม่ไปเสริมทัพ เนื่องจากพวกเขามีแผนที่จะปล่อยโมฮัมเหม็ด เอลเนนี่กองกลางทีมชาติอียิปต์ออกจากทีม เมื่อสัญญาของนักเตะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้ สำหรับอดัม เขาสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับ ซึ่งเป็นตำแหน่งหลัก และริมเส้นฝั่งขวา ทั้งกองกลางและแบ็ก ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย